แจกแผนเพื่อขึ้น สองพันหนึ่งร้อย แบบชิลๆ มาดูกันที่แผนโกแล้วแต่เราเลยครับว่าจะใช้ใครนะ ซี บี ก็เป็นเปาโลมาดินี่ Defensive ครับตัวหนึ่งนะ มากันที่ตัวต่อไปครับ ผมจะใช้เป็นซาลิบาบิวอัพนะ ตัวนี้ขายาวผม เอ ไอ ดี ครับ ส่วน ซี บี อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะใช้เป็นเบโกมี่ Defensive นะครับผมตัวนี้ เอ ไอ เก่งมากๆครับ ผมชอบที่สุดแล้วใน ซี บี นะ มากันที่ตำแหน่งกลางรับนะครับผม ผมจะใช้เป็นแพทริกวีล่านะครับ ตัวนี้ก็โนหนึ่งครับผมของเกมนะครับตอนนี้นะ เก่งมากๆครับ ส่วนกลางอีกหนึ่งตัวยืนคู่เวียร่าเราจะใช้เป็นกัตตูโซนะครับผมนะ แพ็กสลาตันนะครับ ตัวนี้ เอ ไอ ดี นะครับผม แย่รัวๆ แล้วก็ ซี เอ็ม สองฝั่งที่ผมจะใช้ผมจะใช้เป็นพวกพลังงานนะครับผมเช่นคาเรนเซดอฟอ่าเน็ตเวทอะไรประมาณนี้ฝั่งซ้ายผมก็ใช้เป็นเซดอฟนะครับผม ส่วนฝั่งขวาผมก็ใช้เป็นเน็ตเวทครับผมตัวนี้สองเท้าครับผมจะเล่นเน้นตัวสองเท้านะครับผมซะส่วนใหญ่นะ ลูกรักผมเลยนะครับ ตัวนี้พาเวลเน็ตเวทมากันที่แดนหน้าครับผม ซี เอฟ ซ้ายผมก็จะใช้เป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับผมร่างลิเวอร์พูลโลสกิมเมอร์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับโนหนึ่งของเกมครับ ส่วนตำแหน่ง เอส เอส ตรงนี้ผมจะเล่นเป็นเมสซี่ใหม่นะครับผม Blitz Curler and Momentum Dribbling นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งพุ่งครับผมเก่งมากๆครับ มากันที่ key man สำคัญนะครับผมนะ ตัวนี้ครับเล่นได้หมดทุกรูปแบบครับผม ลูกพื้นลูกโหม่งได้หมดเลยครับ โนหนึ่งเหมือนกันครับ ตัวนี้รุดกุลิตครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นแผนนะครับทุกคนจัดตามกันได้เลยครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นโค้ชที่ผมใช้ครับคาเปโลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแท็กติกนะครับ ผมจะตั้ง Defensive ให้กัตตูโซตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ตั้ง Anchoring ให้กุลิตตัวหนึ่งครับ เอาไปลองกันดูนะครับทุกคน แผนนี้ก็เป็นแผนของเดนิสเบอร์นาร์ดนะครับ นักแข่งอินโดนีเซียนะครับผม เขาให้ผมเอามาลอง ผมก็เอาไปลองดูสรุปว่าดีครับ ผมก็เลยอยากมาแบ่งปันทุกคนครับผม เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับทุกคนหลังจากลองแล้วนะ เจอกันครับ